สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ TheHots Review อี พี ที่ สอง นั่นเองนะฮะ ซึ่งในวันนี้ก็บอกเลยนะฮะว่าเพิ่งแกะกล่องสดๆร้อนๆเมื่อคืนด้วยนะฮะ นั่นก็คือ Windows สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่ง Windows สิบเอ็ด นี้เขาปล่อยให้อัปเดตในวันที่ ห้า ตุลานะผมย้ำนะอัปเดตฟรีนะสำหรับใครที่ใช้ Windows สิบ แท้นะครับผม Windows สิบ แท้ก็คือคุณซื้อ Windows สิบ มาใช้อยู่แล้วนะ แล้วก็อัพเป็น Windows สิบเอ็ด ฟรีๆได้เลยนะในระยะเวลา หนึ่ง ปีนั่นเองนะฮะ ก็คือตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ห้า ตุลาปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองฮะ ถ้าถ้าเลยถ้าเลย หนึ่ง ปีแล้วเขาจะก็ก็จะปล่อยขายนั่นเองฮะ เมื่อคืนนี้สนั่นหวั่นไหวเหลือเกินนะจนจนถึง เจ็ดโมงเช้าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ <coughs> บ่ายสอง เอาเป็นว่าหน้าต่างก็ อืม ทุกอย่างนะฮะ อยู่ตรงกลางแล้วก็ แปลกตาฮะ แปลกตาก็ใครที่ไม่ไม่ชินก็สามารถเปลี่ยนได้กดคลิกขวานะที่ taskbar ฮะ อ่า ตรงนี้เลยฮะ นี่เลยครับผม นี่เลยแล้วก็เปลี่ยนเป็น right ด้านซ้ายนะ อ่า เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้านซ้ายแล้วแต่ว่าผมจะเอาตรงกลางแล้วกันนะ จะได้ดูดูทันสมัยดูดีดูดีหน่อยเออส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ซึ่งสำคัญเลยนะก็คือเกมครับผมก็เขาบอกว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ย มัน เออเล่นเกมได้ smooth เหลือเกินนะ ก็อย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ผมก็ลองแล้วก็โอเคนะ แต่ว่าผมก็จะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะฮะ ซึ่งสเปคคอมผมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ ก็เก่าแล้วฮะ จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ ครับผม <laughs> ซื้อมาเป็น สี่ห้า ปีแล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้การ์ดจอแพงด้วยก็เลยเออใช้ใช้ของเก่าไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ทุกอย่างผมน่าจะเปิดหมดแล้ว โอเค เปิดหมดแล้วฮะ เกมที่เราจะเล่นกันนะ ที่ผมก็โหลดมาอยู่ไม่กี่เกมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะลองให้หมดเลยนะ ทั้งสี่เกมนะ ตอนนี้ไปเกมแรกของเราเลยนะฮะ ไอ้สามสิบเฟรมว่ะ โหลดเข้าเกมฮะ อืม แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้เราต้องดูที่ อันนี้เพราะว่าผมใช้ Intel ไง เพราะว่าคอมผมก็เก่าแล้วด้วยฮะ เฟรมหกสิบฮะ อืม ถือว่าใช้ได้นะ โอเคนะ เอ่อ จี พี ยู สี่สิบเก้า องศานะ ใช้ไปแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันใช้ไม่เต็มที่ว่ะ ยังไงยัง เราต้องไปดูในเกมกันจริงๆครับผม ยินดูด้วยอะอะไรวะ อันนี้อะไรเนี่ย ใครทักอะไรมาวะ ไม่มีนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาคันนี้แล้วกันนะ จัดไปครับผม ไป เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมตั้งค่าอะไรแล้วหรือเปล่าวะ ผมน่าจะตั้งค่าแล้วนะเมื่อคืนเออ เพราะว่าผมก็โหลดเสร็จ โอเค ตั้งค่าละ อะไรหลายๆอย่าง ปุ่มเปิ่มอะไรก็ตั้งเหมือนเดิมฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค โอเค เหมือนเดิม อืม ตอนนี้ จี พี ยู ผมใช้ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทำไมรู้สึกว่ามันใช้ไม่เต็มที่เลยวะ ฮะ power option ผมก็ตั้งแล้วนี่ หรือว่ามันกลับไปเป็นอันเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนฮะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็น อ้าว ไม่เห็นก็บ้าแล้วฮะ จัดไป ยิงไปก่อนฮะ ไม่รู้ <laughs> ผมบล็อกไม่ได้ฮะ อยู่ใกล้ๆแล้วมัน เอฟ พี เอส มันจะคงที่หรือเปล่า frame rate เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยัง smooth อยู่เหมือนเดิมนะ สิบหก ก็เออนิ่งนะ นิ่งอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็นิ่งอยู่ครับผมเนี่ย เออเปลอ่าเดี๋ยวผมลองดูนะ เอฟ พี เอส ว่ะ เฮ้ย ใช้ได้นะสำหรับเกม ดับเบิลยู โอ ที นะ แต่ว่าเราจะลองหลายๆเกมอยู่แน่นอนครับผม แต่ว่าตอนนี้เหลือคันเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบสองฮะ คันนี้ก็น่าจะไม่รอดนะ สโตก้า เออมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า อ่านผิดก็ต้องขอไปด้วยนะ เออ เรียบร้อยฮะ เหลือสู้ร้อยอย่างเดียวครับผมก็ Smasher ได้ นั่นไงว่าละ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นบ้างนะครับผม ซึ่งอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นก็เกมนี้เลยฮะ Dead Frontier สอง นะครับผม โอเค โซโล่ไป อ่า มีล่วงนะ มีล่วงนะฮะผม ปกติแล้ว Windows สิบ นี้มันโหลดเร็วมากนะฮะ อันนี้ผมปรับภาพแบบว่ากระจอกง่อยๆนะ จะได้แบบสว่างๆไงเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันนะ แบบ Open World นั่นเองนะ คุณผู้ชมเห็นแรมไหมฮะ แปดพัน เลยนะครับผม <laughs> ใช้แรมเยอะเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนนี่ดิ เออ ประเด็นคือเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย เอ้ย ภาพมันแจ่มขึ้นหรือว่าเกมเขาอัปเดตหรือเปล่าวะ เกมเขามีการอัปเดตอะไรหรือเปล่าฮะ น่าจะเป็นไปได้ว่ะ ปกติแล้วหญ้าตรงนี้ผมไม่เคยนี่เลยนะ ไม่เคยเห็นสีเขียวนี่ว่ะ มันจะว่าไง เขียวมันไม่เขียว เขียวชัด เขียวแบบ จะว่าไงดี <laughs> ผมพูด ผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้ว <laughs> มันพูดไม่ออก มันติดอยู่ที่ริมริมฝีปากนี่แหละ เออ ช่างมันเถอะ อ่า นี่ไงเราอยู่ในวงแล้ว เอ้ย บอส บอส เดี๋ยวผมลองลากซอมบี้มานะ อ่า ก็ ก็ถือว่าโอเคนะ เอ พี เอส ในเกม ร้อยสี่ ร้อยหก โอเค ก็โอเคนะ อืม ดูดีอยู่ฮะ ดูดีอยู่ เออ frame time ก็ โอเค ก็หกเจ็ด ห้า นิดหน่อยฮะ ไม่เยอะ อืม ถือว่าคงที่นะ ไม่ขึ้นเยอะมากครับผม ไม่ลดเยอะมาก เออ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวสำหรับเจ้าเกมนี้นะ เกมนี้นี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ Black Desert ครับผม แต่ว่ามันเป็นเกม Open World ที่ใช้สเปคสูงอยู่พอสมควร มามา
มา
ลองลองมันต้องลอง
มา
เออได
มึงเล่นตัวอะไรวะเนี่ย
้
เล่นตัวอะไรวะเนี่ย
เล่นเบอร์ เรียบร้อยอายกู เอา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 
อะไร
อะไร
เฮ้ย มึงอ่อยให้เด็ก
เอา
เฮ้ยมึงอ่อยให้เด็กใหม่หน่อยดิ
ใหม่หน่อยดิ กูเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย
เล่นเนี่ย
<laughs> เฮ้ย กูเพิ่งกลับมาเล่น คอมโบยังไม่ได้เลย
เอากูก็เรียนใส่แบบกูว่ากัน skill ไม่ฮอตเมื่อกี้นี่ฮอต กูกันเป็นกูกัน skill มึงเหรอเมื่อกี้เนี่ยฮะ
อันนี้ skill อะไรวะ
โอ้โหกูเรียนใส่งูเลย เอ้ยเอาอ่ะ เอ้ยเอ้ย
combo กูหมดแล้ว
เอ้ย โอ้อะไรอ่ะเดอะฮอต
เดี๋ยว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 
โอ้ เรียบร้อย
มึงก็อ่อยให้เด็กใหม่นะดิเฮ้ย
โอ้กูไม่ได้กันอย่างเลยเฮีย
อ่ะพร้อม
โอเคพอ อันเนี้ย เออเดี๋ยวเนี่ยเอากูเรียนใส่งูเลยเนี่ยเอา
เอา กูว่าเอฟเฟกต์มันบังว่ะเออกูมองไม่เห็นอ่ะเออ
ก็มันเฮ็ดให้มันได้ได้มันเฮ็ดอิหยังก็ให้มันบางลงได้อยู่
มีอันเนี้ยดูดิมันล้มปะ เนี่ยไม่ล้มอ่ะ
ถ้าถ้ากูจำไม่ผิด ดับเบิลยู เอฟ ลมได้อะ ดับเบิลยู เอฟ
ใช่ใช่ เนี่ยอันนี้ล้มได้ล้มปะ
สตันอันนี้สตัน
มันมีไอ้ลูกแก้วเนี่ยเนี่ยอันนี้ล้มปะ
เอออันนี้ลม
โอเค
ถ้าว่าลมบ่โดนอ่ะบ่สลบอะ
มันมีอันเดียวอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
มันต้องสลบ
ล้มปะ อันนี้ล้ม
อันนี้ลม
มีสอง
ลมอยู่ซื่อมันบ่สลบอะมันต้องสลบแบบ
โอเค
มันต้องสลบแบบมันจะลมโดนกูถอดแหวนเลยเอากูถอดแหวนสู้กับมึงเลยฮอต
มัดอัคคี อ่ะเฮ้ยติดอะไรวะ เอ้า
นี่ไง
มันมีวิธีขึ้นเร็วกว่านี้ปะเวลามันล้มอ่ะ
บ่มีบ่มีบ่มีล่มก็ล่มล่มสองวีทุกตัว
อ่า
แต่กูช่วงนี้ก็ง่ายอยู่แล้วเพื่อน
แต่ภาพมันสวยขึ้นนะ
ปกติ เอ่อปกติศาสตร์ต่อตัว
แหมมึงเล่นทุกวันไอ้สัตว์ <laughs> กูเพิ่งมาวันนี้
จับปุ๊บเรียบร้อยเออ
เรียบร้อยพร้อมไป
อันเนี้ย เออต้องฝึกขึ้นแบบนี้เพื่อน
ล้มปะ เรียบร้อย <laughs> มันดิ้นไม่ได้อะ
มึงตีสลบเลยอ่ะเนี่ยมึงตีสลบเขาเกันไว้อย่างว่าล่มเขากันว่าล่มสองอ่ะเออ
มาพร้อม
พร้อมนะครับ
เอ้า
เรียบร้อยโดนฟ้า
เหมือนกูมาให้มึงระยำยังไงไม่รู้
ก็บอกแล้วท้าทายอำนาจมืดแบบเนี้ย
อะไรมาลอง Windows ใหม่เฉยๆมาพร้อม
ใช่ในด้วยดิตัวยูเลย กดตัวยูด้วย
อะไรอยู่อะไร
กดตัวยูกดตัวยูมันจะเป็นมันจะใส่หินวิญญาณมึง
ใช้แล้วอ๋อ
โอเค
กดใช้แล้วกด auto เลย
อ๋อใส่ตรงไหนเนี่ยกูไม่เห็นมึงใส่เวน
กดใช้ auto ไงมันใช้อยู่เดี๋ยวเราดูกัน
กูดูอยู่เนี่ย ดูไหมเห็นว่าปั๊บมึงมาขึ้น
นี่ไงเห็นไหม
เออต้องกดเออนั่นละตอนแรกเรากดตัวยูมาอีกทีนึง
กดแล้วเนี่ยนี่ไงขึ้นแล้วเนี่ย
เออ เออโอเคขึ้นมาแล้ว พร้อมยังครับ
มา
นั่นแน่ชอบวาร์ปอยู่ข้างหลังเรา
มันก็ต้องอย่างนี้แล้วพิศาจอะ
<laughs>
เฮ้ยเริ่มมาแล้วอ่ะเริ่มมาแล้วอ่ะ
อะไรอะไร
ไอ้เมื่อกี้ผิดจังหวะเฉยเอ้าหลุดได้หลุดได้ไงเอ้า กำลังจะวาร์ปดีเลยโอเคกูไปละกูไปลองเกมอื่นด้วย
โอเคโอเคอะไรอ่ะโหไม่ให้กูยำเล่นเหรอให้กูยำเล่นเหรอเพื่อนนะ ไป
กูจะออกเกม
โอ้ ตายพอดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง ให้รู้ไหมเบิ่งในกล่องมัน แม่เพื่อนผมมันโทรมาถามเรื่อง Windows สิบเอ็ดฮะว่าต้องทำอะไรบ้างลง Windows ยังไงนะ <laughs> ซึ่งมันบอกว่าผมก็เออผมก็แนะนำไปนะเดี๋ยวมันก็ใน YouTube ก็มีนะคนที่สอนลง Windows นะแต่ว่าอันนี้ผมมารีวิวเรื่องเกมไง เออว่าการเล่นเกมมัน smooth ขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ลื่นไหมก็ คงที่นะเออเพราะว่าคอมสเปคผมก็เก่าแล้วนะ สามสี่ ปีแล้วครับผมไม่สิห้าหกปีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคเกมนี้ก็ใช้ได้นะ ก็มีร่วงบ้างเป็นบางครั้งนะสำหรับการแต่แต่โหลดเร็วนะ เฮ้ยโหลดเกมโหลดโหลดใช้ได้อยู่นะวีเดียวมั้งเมื่อกี้ อย่างมากก็สองวิฮะโอเคเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้า Windows สิบเอ็ด นั่นเองนะซึ่งใครที่สนใจที่จะอัพก็ลองโหลดอ่ามันจะมีโปรแกรมอยู่นะก็ลองหาดูแล้วกันนะมันจะมีคลิปสอนอยู่นะทั้งการเปิด ที เอ็ม พี สองจุดศูนย์ นั่นนะนี่ซึ่งผมก็เปิดหมดแล้วนะเออ ก็ถึงถึงได้ลงนี่ไงก็มันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่มันแค่เช็คว่าเราพร้อมหรือยังที่จะอัพเป็น Windows สิบเอ็ด นั่นเองฮะก็ ลองหาดูนะดาวลองหาใน YouTube ในอะไรเขามีสอนอยู่แล้วฮะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ทำนะไม่ไม่ไม่ทำแน่นอนเพราะว่าผมก็ ก็เน้นเรื่องเกมอยู่แล้วเออ <laughs> ตอนนี้ผมถ่ายมาห้าสิบนาทีแล้วส่วนใหญ่เล่นเกมล้วนๆเลย <laughs> เล่นเพลินนะเล่นเพลินโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม